สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับชมบรรยากาศกันครับเอามือนี้ในห้างเวียดนามเขามาซื้องัวนะครับ นะครับในห้างเวียดนามซื้อหลายหลายพี่น้องครับซื้อควายบักหลายเลยนะครับ ในห้าง ทางภาคใต้เขามาด้วยพี่น้องครับครับ หมื่นหมื่นกว่าบาท ครับหมื่นกว่าบาท บอกผู้สูงร้อย ขาขาทกเลย ย่างขาทกเลย ว่าผู้ย่างขาทกเลย ไปไปย่างเมื่อนี้รับบรรยากาศคึกคักแฮะไปย่างรอเบิ่งกันนะเนาะ มีงัวหลายบ่นะครับเป็นยังไงเนี่ยราคานะครับ คือว่าได้กันเนาะ ใส่วันคือวันเจ็ดร้อย แม่ลูกลูกผู้ ผู้ได้กันแล้วบ่อืม คุณนะได้กัน
เคยเอาน้ำประกันกับเรา
โอ้คุณได้มันได้กัน
ใจ
โอ้
หมื่นห้าร้อย
อืม หนึ่งหมื่น
ค่ารถอีกก็ยังบ่ทันพอพันนี่ดอก
เป็นไปไปล่ะเป็นไปเพิ่น
หนึ่งหมื่นห้าร้อยครับแม่ลูกลูกผู้นะครับ งัวไทย งัวไทยนะใส่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันสิกิน เบิ่งมันสิกินนี่พอให้เบิ่ง
<laughs> งัวไทยใส่ เอ่อ ร้อย ร้อยสิบห้าบวก
ว่ามันลูกมันหนาแว่บ่แม่นบ่ได้เนี่ย
หมื่นห้าร้อย
น้ำลายมันเออน้ำลาย
อืมน้ำลาย สายขุน สายขุนสองหนุ่มจักบาทเนี่ยครับสองหนุ่ม
ฮะ
สองหนุ่มค่าจักบาทครับ
สองนม หมื่นกว่าบาทครับ
หมื่นกว่าบาท
ห้องหมื่นสาม
หมื่นสามคู่นี่
อ่าต่อยังได้อีก
ครับหมื่นสาม ต่อได้พี่น้องครับสายขุนสายขุน ครับ สูงประมาณร้อยสิบ ห้าครับ ร้อยสิบห้าครับ ยกคูเนี่ยหมื่นสามยกคูนะครับ เจ็ดพันห้า <laughs> เจ็ดพัน
ถือเป็นแต่ไหน
หกพันห้า หมื่นสามหกพันห้า คูนี่นะครับเอา คอขาดีอยู่นะครับถ้ายืนงามอยู่นะครับ
ดีดีกูเหนียว
เอาไปขุนเอาเนี่ยนะครับไปขุนเอานะครับขุนพอดี
แมนแมน
ปีใหม่ได้ขายแล้วเนี่ยรุ่นนี้ ตึงข้าวเดียวนะครับเดี๋ยวก็มีฟางกินแล้วนะครับเกี่ยวเขาแล้วอ้วนเล่นนะครับ สามสี่เดือน
ยานมแล้วหลายเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้วนะเอาสนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหก
หนึ่งเจ็ดสามหก
หนึ่งเจ็ดสามหกนะครับสนใจโทรมาสอบถามนะเอา
ครับผม อยู่ ไซมุนครับ
อ่า อยู่อำเภอไซมูลงัวอยู่ไซมูลนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามเบิ่งนะครับเอาไปขุนเบิ่งนี่นี่นะ สายขุนสายขุนนะ นะครับ หกพันห้าตัวละหกพันห้าหมื่นสามนะ ครับ อ่าลมหนาวพัดตั้งแต่ ลมหนาวพัดตั้งแต่วันที่สองนะครับลมหนาวพัดแล้วนะครับ ไปเป็นยางหล่อเบื้องทางพุ่นนะครับ สาวสาวนะครับ สูงร้อย ยี่สิบเจ็ดนะ ประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดบวกสาวน้อยนะครับ หนังดีนะครับเครื่องดำ หูสั่นๆค่าเจ้าบาทนะครับ
นี่ห้องหมื่นสี่อันนั้นหมื่นสามพันห้า
เอาหนึ่งหมื่นสี่พันอันนั้นหมื่นสามพันห้าร้อย อืมเอาตัวนี้ขัดน้ำเลี้ยงนิดหน่อยนะครับ ขอแข้งขอขาดีเครื่องดำนะครับหนังหนาดีนะครับหมื่นสามโอ้คือเลย ครับ งัวงัวสาวราคาเงินหมื่นแบบ หมื่นหน่อยๆเนี่ย เบิ่งนะมันยาวนะครับ นะครับ เมื่อวานอยู่ทางกุดหว่าอยากตึงครับมื้อนี้ มื้อนี้ มื้อนี้อยู่ไทยเจริญมีงัวถือกอยู่นะครับงัวถือกงัวราคาเบาๆนะ หมื่นสี่เนี่ย เมื่อวานเจออยู่
นั่นตัวหนึงไง
ครับ
หาสิบเก้าร้อย
สาวหน่อยห้าพัน
น้อยๆเออ
ครับ
หาสิบเก้าร้อย
เอา ลูกแยกแม่
ยากิน กินยาดีกินเที่ยงได้
ลูกแยกแม่กำลังหาแม่อยู่ครับ
หูเด้
ห้าพันเก้าร้อยเป็นไงนะราคาเริ่มต้นหาพันเก่าเป็นไงครับเอา สามตัว สน
ตัวหนึ่ง
โอ้ แม่เขายาวๆป่ะ
งานอยากลูก
แม่แม่แยกลูกค่าเจ้าบาทครับ
หมื่นเจ็ดพันห้า
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะใส่เบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดแปดแปดเก้า
เจ็ดแปดแปดเก้านะครับสนใจห้อยออดกุดชุ่มพี่น้องนะครับสนใจโทรมาสมกัน นะครับ แม่แยกลูกหมื่นเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ ครับ หมื่นเจ็ดพี่น้องสูงประมาณร้อยสามสิบห้านะครับสูงร้อยสามห้าพี่น้อง แม่แยกลูก นะครับกำลังผสมติดดีๆเลยแบบนี้นะ ถ้าขึ้นก็คือผสมเลยนี่นะครับผู้เฒ่าเพิ่นว่าติดดีนะครับ บ่อ้วนบ่จอยนะครับ นะครับหุ่นกำลังแบบ กำลังสวยๆเลยหุ่นกำลังดีนะครับหมื่นเจ็ด นะครับบ่ต้องไปขุนบ่ต้องไปหยังนะไปเลี้ยงธรรมดานะครับ ขึ้นกับผสมเลยเลยผมโอ้ยผู้ชม ครับผู้ชมหนาแน่นทางนะครับ ครับ เหลียวบ่เห็นงัวงัวหลายๆเหลียวบ่เห็นงัวมีแต่มีแต่คนซื้อ <laughs> นั่นนั่นเจ้าของมันครับ นะครับแม่นอยู่ครับ
ไป คิดไปเลย
ไปเป็นไงครับยางหลอบ เมื่อนี้ผู้ชมหลายแห่งครับ เอาเห็นบีบบ่นี่แม่นบ่นี่ เนาะนะครับ ยางเหรียญไปนะ โอ้ ขายางขามันบ่ดีปานใดเป็น โอ้ยขาลากกัน ว่าขาทกนะครับ ว่าขาทง บีบไล่เสือ เสือ เสือแดง <laughs> เสือของปลาป่ะครับนี่ ค่าจักบาทครับนี่
แม่ลูก
แม่ลูกป่ะนี่แม่ลูก
สองหมื่นพัน
สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งเอา แม่เป็นไทยนะครับแม่เป็นไทยกลางนะครับ แม่เป็นงัวไทยนะครับ สองหมื่นพัน มันอยากฝืดจังหน่อยนะครับ บ่เคยเข้าสนามมันหนนะครับ ครับ ลูกเป็นเล่นะครับสองหมื่นพันนะครับ ครับ ครับ แม่ลูกลูกตัวเมีย เสือเสือแดง ครับโครงสร้างเนื้อดีนะสูงประมาณร้อยยี่สิบนะครับ สองหมื่นพันนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
เก้าหกห้าศูนย์
เก้าหกห้าศูนย์นะครับสนใจโทรมาสอบถามมันได้ของเราเอา เล่ลายเสือเสือแดงนะครับแม่เป็นเป็นไทยนะครับงัวไทยนะครับ แม่เป็นไทยนะครับ มื่อนี้ครับทางนี้บรรยากาศ ผู้ชมกับมีแต่ผู้ชมทาง เบิ่งทางผู้ชมหลายหลายพี่น้อง ครับ งัวพ่อนี่เบิ่งเบิ่งผู้ชม ครับพุ่นนะผู้มีแต่ผู้ชมนี่พี่น้องนะครับหนาแน่นแห้งนะครับมีแต่ผู้ชมนะครับ พุ่นนะครับ มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้คำเตยตลาดแตกนี่นะครับผู้ชมเต็มสนามนะครับมื้อนี้นะครับ ซื้องัวไปเลี้ยงเงิน เงินออกแล้ว เอาช่วงนี้ก็ปิดเทอมแล้วพร้อมนะครับ ว่างหลายนะครับมีเวลาว่างนะครับเพราะปิดเทอมแล้วนะครับแอดมินนะครับ โรงเรียนก็ปิดเทอมนะครับ นะครับผู้ปกครองกับพอมีเวลาว่างนะครับ หัวใหญ่ นะครับถ้ามื้อนี้ สิได้ถามหลายแล้วลูกค้าหลายนะครับ อ่ะแต่ว่าราคางัวอยาก พอฟังพอฟังนะครับราคาอ่อนๆนะครับ ตลาดคำเตยมื้อนี้ราคาอ่อนๆเลย นะครับ อย่างเบิ่งท่านนี่กันนะครับ มันต่อราคากันอยู่ ต่อราคากันอยู่ ร้อยสี่สิบห้าบวกได้กันเลย ได้กันอยู่ตรงนี้ หัวสาว ร้อยสี่สิบบวก หัวสาวเนี่ย อืมประกันแข้งขาประกัน
เรียกจะว่างเด้อจับไว้จับไว้
คันบ่เว้าเพิ่นว่านี่บ่เฮา
ขายอยู่ว่าสามหมื่นน่ะ
ฮะบ่บ่สามหมื่นบ่ขาย กำไรหลายโพด
ปล่อยปล่อยปล่อยสามหมื่นขายอยู่บ่
สามหมื่นคันสามหมื่นนี่เอาสิซื้อเราให้กินอยู่นี่ คันสามหมื่นนี่ซื้อเราให้กินนี่ไป
ต้องเลี้ยงหลายตัวเลี้ยงหลายตัว
ปล่อยเสือกต่อเลยปล่อยเสือก
จูงมันจะดีว่ากัน ปล่อยปล่อยปล่อย โอ้ยยังไงแต่ว่านี่
โอ้กันสั่นตัวน้องงาม งามมือสั่นตัวน้อง
ว่ายังคือยังไงเนี่ย
โอ้
ได้กันหลายไปเลยเนี่ย
จังหวะลูกไงจังหวะลูกไง
นี่บ่ดำบ่ซื้อเด้อ
บ่ดำบ่ซื้อ